ผมประมูลเสวนาครับ อายุการทำงานอยู่กับบริษัท PCS เนี่ย32 ปี ตำแหน่งปัจจุบันตำแหน่ง AE หรือว่าผู้ประสานงานกลุ่ม Detail R1 ครับ ปฏิบัติงานเริ่มต้นตั้งแต่พนักงานรปภทั่วไปครับ หลังจากนั้นทางผู้บริหารได้เห็นความสำคัญนะครับ ได้ปรับเลื่อนตำแหน่งให้ขึ้นมาเป็นตำแหน่ง safeguard พอปี 45 มาคุณกรุงนะครับ คุณศิรัตน์วาโรจน์แกให้ขึ้นมาเป็นตำแหน่ง inspector ควบคุมดูแลคอนโดห้าง ย่านสุขุมวิทความภาคภูมิใจที่ผมอยู่กับ PCS มาเนี่ยคือประทับใจครับ คือผมรักองค์กร แล้วก็ผู้บริหารทุกคนที่เห็นความสำคัญของพนักงานนะครับ ตั้งแต่พนักงานที่เป็นรปภจริงๆ ผมอยากจะแนะนำพนักงานทุกคนนะครับที่เข้ามาสมัคร บริษัท PCS เนี่ยเป็นองค์กรที่มีความมั่นคงมากขึ้นในการทำงานไม่ว่าจะเป็น เรื่องสวัสดิการ ก็คือผมอยากจะสื่อไปกับทางน้องๆทุกคนนะครับอย่างที่ผมพูดนะครับ คือรปภเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรี ให้น้องๆเขาคิดเสมอว่าเราเป็นผู้พิทักษ์รักษาทรัพย์สินนะครับ เราต้องมีความขยันและอดทนซื่อสัตย์ต่อหน้าที่น้องปัจจุบันนี้ก็ประมาณ 200 คนครับ คือในส่วนตรงนี้เราก็ต้องไปให้กำลังใจน้องๆเขาตามหน่วยงาน คือเราไม่ได้ว่าเราเป็นผู้บังคับบัญชาเขานะ เราเป็นเพื่อนร่วมงานนะครับ เป็นเพื่อนร่วมงานทำยังไงให้สถานที่หน่วยงานเราเนี่ยให้มันน่าอยู่ เราต้องเข้าถึงตัวน้องๆเขาตามหน่วยงาน คุณมีอะไรให้ผมช่วยเหลือผมยินดีครับ พูดเสมอนะครับว่ากับน้องๆทุกคนว่าการทำงานนะครับ เราสามารถทำได้ทุกที่ทุกหน่วยงาน อย่าไปยึดติด ถ้าเรายึดติดหน่วยงานเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเติบโตไปได้ในส่วนตรงนั้นครับ